ก๋วยจั๊บอุบลค่ะ ก๋วยจั๊บอุบลนำกันจ้า เข้ากันมาก ลงไปเลย จุใจมาก 1 กิโล กากหมูนะคะ กินกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ ส้มตำ อร่อยมาก บอกเลย ก๋วยจั๊บอุบลค่ะ เส้นเหนียวนุ่มแฮง น้ำซุปอร่อยมาก ดู ป๊าด พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินก๋วยจั๊บอุบลนำกันจ้า โรยกากหมูกรอบๆ เข้ากันมาก ดู ไม่แข็งนะคะ กากหมูกรอบๆ บ่แข็งเลย พี่น้องจ๋า ก๋วยจั๊บอุบลจ้า ก๋วยจั๊บปังปอนนะจ๊ะ ผู้ใดอยากกินทักเพจปังปอนนะจ๊ะได้เลยนะคะ ก๋วยจั๊บอุบลของแท้จ้า แซ่บอีหลี ห่อละ 35 บาท เส้นเหนียวนุ่ม เป็นเส้นสดนะคะ ไม่ใช่เส้นอบแห้งนะคะ เป็นเส้นสดเด้อพี่น้อง มันสิมีความเหนียวความนุ่มแซ่บจ้ะ ไข่ ไข่นะคะ บาส ดุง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  เดี๋ยวใส่หมูยอหมูเด้งนะคะ เส้นเหนียวนุ่มแฮงพี่น้อง เอา เอา ก๋วยจั๊บโคตรอร่อย ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง เบียร์ชอบมากเลยทุกคน แซ่บ มีติดบ้านไว้ หิวยามหิวเดิกๆ นี่ เบียร์ก็แกะซองออกมาต้ม คือจั่งต้มมาม่านี่แหละจ้ะ ตั้งน้ำเดือดๆ เพิ่นก็สิมีผงมาให้ นี่แบบนี้ จะมีผงน้ำซุปนะคะ มีพริกผัดนะคะ แล้วก็จะมีหอมเจียวนะคะ ทุกคนค่ะ มีเส้นสด เห็นปะ เห็นเส้นสดปะ แล้วก็จะมีเส้นให้นะคะ ทำง่ายๆ เหมือนมาม่าเลยทุกคน แต่ว่าต้มแป๊บเดียวนะ ถ้าน้ำเดือดปุ๊บ แล้วก็ทิ้งลงไป ทิ้งลงแล้วก็คนคนคน แป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลย อย่าไปต้มดนนะจ๊ะ ต้มดนเส้นมันสิเละเด้ เพราะมันเป็นเส้นสด เส้น ก็สิถามว่า เส้นสดคืออะไร เส้นสดคือเส้นที่แบบเขาทำเสร็จใหม่ๆ แล้วก็เอาออกมาขายนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเส้นอบแห้ง เราจะต้องได้ไปแช่น้ำแล้วมาต้ม มันไม่อร่อยเนาะ เส้นสดนี่คือเส้นทำใหม่ๆ สดๆ เลย แล้วก็คือต้มกินได้เลยนะคะ ไม่ต้องอบแห้ง เวลาในการต้มก็ไม่นาน ต้มแป๊บเดียว มันจะมีความอร่อยกว่า แซ่บกว่าเส้นอบแห้งจ้ะพี่น้อง อร่อยกว่าเยอะ มันจะเหนียว มันจะนุ่ม เส้นมันจะเล็กแบบนี้ กินบ่เบิด หลายแฮง แซ่บคัก จริงๆ ต้มห่อเดียวก็อิ่มแล้ว อันนี้เบียร์ต้มสองห่อ เพราะว่าถ้วยมันใหญ่ <laughs> ถ้วยแบบ มันเป็นชามนะคะ ชามแบบใหญ่ <laughs> มันบ่แม่นถ้วยแบบปกตินะจ๊ะ มันก็เลยต้มห่อเดียว มันก็บ่พอชาม มันก็เลยต้องต้มสอง เพราะว่านี่ต้มสองห่อกินบ่เบิดเด้พี่น้องนี่ เหลือเต็ม กินบ่เบิด กินห่อหนึ่งพอดีจ้ะ พอดีอิ่มเลย แซ่บ พอดีแซ่บ พอดีอิ่ม มีเครื่องก็ใส่เครื่อง ใส่หมูยอ ใส่หมูสับ หมูเด้ง ไม่มีก็ใส่ไข่ อร่อย บ่มีก็ต้มแต่เส้นกินก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะ ก๋วยจั๊บปังปอนนะจ๊ะนะคะ ใครอยากกินนะคะ ห่อละ 35 บาทนะคะ อยู่ไกล อยู่กรุงเทพฯ อยู่เมืองนอก หาก๋วยจั๊บกินแซ่บๆ ยาก นี่เลยจ้ะ ก๋วยจั๊บปังปอนนะจ๊ะ ซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะทุกคนค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ผู้ใดอยากกินสั่งเพจปังปอนนะจ๊ะนะคะ มื้อนี้เบียร์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ